อยู่กับการบริหารความเสี่ยงของเราป่ะ พวกเรานี่ตายเพราะความเสี่ยงเยอะไหม เยอะไหม ตายเพราะสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงได้ เยอะไหม เยอะนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆดูแล้วกันเรื่องของใจอารมณ์ก็เป็นเรื่องสำคัญ นะครับพูดไว้คร่าวๆก่อนที่ผมจะลืมเนี่ยใครก็ตามที่อารมณ์ดีมีจิตใจดี นะครับคิดดีทัศนคติดี มีรายงานว่าอายุยืนกว่าค่าปกตินี่14 ปี พวกเราต้องการไหม แทนที่จะเป็น70กลายเป็นเท่าไหร่84นะ ถ้าสุภาพสตรีก็กลายเป็น เฮ้ยไม่ถึง <laughs> สมมุติว่า77บวกอีก14เป็นเท่าไหร่91อ่ะ โอ้ นะครับ <laughs> น่าคิดเลยนะครับ <laughs> น่าคิดเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องผู้สูงอายุการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยเห็นไหมฮะกลับมาเป็นหนึ่งประเด็นเลยนะครับต่อไปเลยครับ ที่จริง เวลาที่เราพูดจากันเนี่ย ผมตั้งใจ แล้วก็เป็นความปรารถนาของทางทีมงานที่จัดนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยได้ รับรู้และทำความเข้าใจกันพยายามคิดอาจจะคิดในหลายมุมหน่อย นะฮะแล้วก็เข้าใจแล้วก็เชื่อแล้วก็ใช้ประโยชน์ เอาไปใช้ประโยชน์ได้ตอนนี้ก็จะมีว่าสมมุติว่าเวลาที่เราสื่อเนี่ย ถ้าเราสื่อ สมมุติว่าถ้าผมสื่อเนี่ยและให้หลายๆท่านประทับใจผมเนี่ย กับผมพยายามสื่อให้หลายๆท่านได้ประโยชน์จากการที่ผมสื่อไปเนี่ยเหมือนกับ empower เนี่ยนะครับ empower นี่จะเป็นประโยชน์กว่ามากเลย นะครับแล้วก็ ต้องพยายามให้เราเนี่ยได้ประโยชน์ได้ใช้เวลาคุ้มค่าจริงๆ ถึงจะเป็นการสื่อสารที่เกิดประโยชน์แท้จริง นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราสามารถจะคุยกันแล้วแบ่งปันกันแล้วผู้ที่เราแบ่งปันได้เนี่ยเขาเอาไปคิดเอาไปใช้เอาไปทำให้เกิดประโยชน์ได้อันนั้นสำเร็จ ถือว่าดี เวลาเราแบ่งปันสิ่งของกันเนี่ย เราก็จะจบลงด้วยอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะเหลือน้อยลงใช่ แต่เวลาเราแบ่งปันความรู้ความเข้าใจ มีใครที่เหลือน้อยลงไหม คำตอบคือไม่มี นะฮะถ้าเราแบ่งปัน ความคิดแบ่งปันความรู้ความเข้าใจเนี่ยไม่มีใครเหลือน้อยลง เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะมาใช้เวลากันประมาณ ตอนนี้เหลือ85นาทีแล้วนะครับ ก็หวังว่าเราจะได้แบ่งปันกันนะครับแล้วก็ไม่มีใครที่ น้อยลงมีแต่เพิ่มขึ้นนะครับเชิญเลยครับ การรับรู้เนี่ยสำคัญมากเลย พวกเราว่าสำคัญไหมรับรู้ การรับรู้กับความจริงนี่ตรงกันเป๊ะเลยไหม ไม่แน่นะครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการรับรู้เสมอเลย นะ ยกตัวอย่างเราอุตส่าห์ปรับเปลี่ยนเอา ระบบคอมพิวเตอร์เข้าไปในงานหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการทำงานปรากฏเขารับรู้ว่าอันที่หนึ่งเขาหมดความสำคัญไป อันที่สองเขาไม่ถนัดที่จะทำ เพราะฉะนั้นการนำระบบไปช่วยเขารับรู้ว่าช่วยหรือฉุด คำตอบคือฉุด ก็คือทำให้เขา ทำงานอาจจะไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควร อันนี้คือผลของการรับรู้แล้วพอไปรับรู้อย่างนั้นเนี่ยเขาจะเต็มอกเต็มใจใช้ระบบนั้นไหม คำตอบคือไม่เต็มใจ นะครับ พวกเรา มีใครที่ชอบเล่นฟุตบอลไหมครับ มีไหมครับยกมือขึ้นเลยครับ ชอบดูบางคนก็บอกผมก็ชอบเล่นนะผมเล่นแมนยู โอ้ แมนยูนี่นะครับกรรมการเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเป็นทีมไหนที่ลูกเนี่ยเข้าไปในเส้นประตูแล้วอ่ะ แต่บังเอิญกรรมการอยู่ในมุมที่มองไม่เห็นว่าเข้าอ่ะ เพราะฉะนั้นกรรมการก็เลยไม่เป่าให้ประตูเพราะฉะนั้นการรับรู้ของกรรมการว่าไม่เข้า ผลตามมาคืออะไร แมนยูไม่แพ้ <laughs> เอาสิ เห็นไหมครับว่าการรับรู้นี่มีปัญหาเยอะไหม ล่าสุดอองรีทำแฮนด์บอลใช่ป่ะ ผ่านไปให้กาลัสยิงตุ้มเข้าไปเลยนะ ปรากฏว่ากรรมการมองไม่เห็นอีกใช่ป่ะ ลำบากไหม ลำบากเลยนะครับเพราะฉะนั้นการรับรู้เนี่ยน่ากลัวมากเลยถ้าเรารับรู้ผิดเมื่อไหร่ ปัญหาเกิด ถ้าอย่างนั้นผมถามพวกเราว่า เส้นที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นเส้นตรงหรือเส้นโค้ง เส้นที่เห็นเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นเส้นตรงหรือเส้นโค้ง เส้นที่เห็นเนี่ย เส้นตรงหรือเส้นโค้ง เส้นตรง <laughs> ใครว่าตรงยกมือขึ้นครับ ใครว่าโค้งยกมือขึ้นครับ ถูกทั้งคู่ นี่แบบเอาใจ สุดชีวิตเลยนะคือจุดประสงค์ของการนำเสนอก็อยากให้พวกเราเห็นว่ามันโค้ง ถึงได้เอาวงกลมไปครอบไว้ เพราะฉะนั้นท่านที่ตอบว่าโค้งก็ตอบตามที่เห็น โดยการที่ว่าเขาอยากจะเสนอให้เราว่าโค้งเราก็ว่าโค้ง แต่จริงๆแล้วถ้าเราไม่เชื่อหรือเราขอพิสูจน์เนี่ยเราบอกเอาวงกลมออกได้ไหม เขาบอกไม่ได้หรอก มียังไงก็ต้องเอาอย่างนั้นอ่ะ เหมือนกับบางครั้งที่เขานำเสนออะไรเราใช่ไหมเขาบอกเปลี่ยนไม่ได้เอายังไงก็เอาอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นเรามีวิธีวัดไหม เอาไม้บรรทัดมาวัดได้ไหมครับ ได้เอาเชือกวัดได้ไหม ถ้าไม่มีอะไรจำแต้มถอดเข็มขัดออกมาวัดได้ไหม ก็ยังได้อยู่ดีแสดงว่าถ้าวัดแล้วมันจะเป็น เส้นตรง เห็นไหมครับว่า ทำไมเขายังถึงตกทองกันอยู่ได้ตอนนี้ ใช่ไหมก็สร้างการรับรู้ให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วโดยเฉพาะยิ่งถ้าเรามีอารมณ์ อยากได้หรืออารมณ์ไม่มั่นคงเนี่ยบางทีเราตัดสินใจผิด การรับรู้เนี่ยจะผิดนะครับ ต่อไปแล้วครับ ตอนนี้ เส้นนี้ เส้นดิ่งสองเส้นเนี่ยเส้นไหนยาวกว่ากัน ตอนนี้ชักหลอกยากขึ้นตามลำดับ <laughs> เส้นไหนยาวกว่ากัน <laughs> โอเค ในฐานะที่ ผมเชื่อว่า จากประสบการณ์รูปแรกเนี่ยจะบอกเราแล้วถูกไหมทุกครั้งที่เราเห็นอะไรเนี่ย เราต้องบันทึกให้เป็นประสบการณ์ของเราเราจะได้เข้าใจ อันที่มันพลิกแพลงเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยจุดประสงค์ของการนำเสนอเนี่ยเพื่อให้เราเห็นภาพ ของเส้นทางขวามือของพวกเราว่าอะไร ยาวกว่าอันนี้คือจุดประสงค์ของเขาไงคือให้ยาวกว่าให้ดีกว่าดูน่าใช้กว่าดูน่าเลือกกว่า ถูกไหม แต่ว่าถ้าอย่างนั้นในกรณีที่เวลาเสนอราคาเนี่ยอย่างถ้าพวกเราต้องตัดสินเรื่องการเสนอราคาเนี่ยเราบอกทำให้ทั้งสองอย่างเหมือนกันได้ไหมสองเจ้าทำให้เหมือนกันได้ไหมเพราะถ้าไม่เหมือนกันบางทีตัดสินยาก ในชีวิตจริงนะครับถ้าเหมือนกันก็ต้องเอาหาง ลูกศรนี่ออกไปให้หมดเลยก็ได้ หรือหุบให้มันเข้ามาเหมือนกันก็ได้ถูกไหมหรือกางให้มันเหมือนกันก็ได้ พอกางให้มันเหมือนกันหรือหุบหรือตัดออกไปมันจะเป็นไง เท่ากัน นะครับสองรูปเลยนะครับเชิญครับ คำถามคืออะไร <laughs> ตอนนี้ไม่มี ไม่ถามคำตอบแล้วถามคำถาม วงนี้ กับวงนี้ที่ตีเป็นเส้น ทึบๆเนี่ยวงไหนใหญ่กว่ากัน พูดคำอื่นเป็นไหมครับ <laughs> เท่ากันแต่วัตถุประสงค์ของการนำเสนอว่าไง ว่าให้ดูเหมือนทางขวาเนี่ยใหญ่กว่าอันนี้ก็เรียกคอนทราสต์ก็คือความแตกต่าง เหมือนกับพวกเราอะเวลาหนาวๆนะ พออุณหภูมิอุ่นขึ้น1 องศานะเป็นไงรู้สึกอุ่นเยอะเลยใช่ไหมจริงๆมันนิดเดียว <laughs> นะแต่ถ้าเผื่อว่าเป็นเมื่อ จาก25เป็น26เนี่ยบางทีเราไม่ค่อยรู้สึกหรอก นะแต่ถ้าต่ำกว่านั้นมากๆแล้วอุ่นมาสัก1 องศาเนี่ยจะรู้สึก คอนทราสต์ที่การรับรู้เนี่ยเราเอาไปใช้ในความเป็นจริงได้ ว่า ถ้าในกรณีที่พวกเราถ้าเราเลือกได้นะครับ เวลาเข้าสัมภาษณ์หรือเข้าสอบอะไรเนี่ยอย่าไปต่อหลังคนที่เขาเก่ง เพราะเราจะลำบาก นะ เราจะลำบากหรือเหมือนกับเนี่ยบางท่านนี่ต้องมีหน้าที่ขึ้นไปร้องเพลง ถ้าบังเอิญนักร้องอาชีพก็ขึ้นไปร้องแล้วเนี่ยเราเว้นระยะไว้สัก 4-5 คน อย่าเพิ่งตามไป ถ้าตามไปเป็นไง เละ หรืออีกอย่างหนึ่งถ้าเด็กกำลังแสดงอะไรอยู่เนี่ยแล้วเขาขอให้เราไปแสดงหลังจากเด็กแสดงเนี่ย เราจะน่ารักเท่าเด็กไหม ไม่ต้องเด็กอะพวกเวลา